ปลาช่อนนะครับ เอาแต่พอกิน อันนี้จะลาบนะครับ ปลาช่อนก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ เผาดิ โอ้ ว้า ไปแหละ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิต ชนเผ่าไทข่านะครับมื้อนี้ก็อยู่หนองคือเก่านะครับ เอ่อน้องนี่เขาเอิ้นคำพะกูดนะครับ
นี่นี่โอ้ยไหม้บ่อนแห้งแถบ
ผมได้คือได้ ขุดสระไปในโครงการของรัฐบาลนะครับตืมเงิน สองพันห้าร้อย นะครับ ก็ได้หนองสระหน่วยใหญ่มื้อนี้ก็สิมาตึกป่าครับ มาเบิ่งน้ำกันว่า สิหมานบอนะครับมีอยู่ซอซอเจ๊กแล้วก็เสียไม้แล้วก็ เสียทิ้งนะครับเนาะ มาเบิ่งครับว่ามื้อนี้มันสิเป็นจังไดนะครับเนาะแต่ละช็อตแต่ละเถื่อ ตามมาเลยครับ อ่านะครับ ก็เจอแล้วครับปลาบึก
มาปล่อยไว้เบิ่งแล้วว่าแพงมันแล้วว่าเพิ่น
ยังอยู่บ่
ของกูเรียกชุดหรือบ่ทิ้ง
มามาพี่มึงนะนิด
ใช่ไหม
นี่
มาใกล้ๆพี่
นะครับ เอฟ ซี ปลาบึกเป็นผมที่เลี้ยงไว้ประมาณสักห้าปีได้แล้ว โอ้โอ้โอ้
มึงก็บอกให้เบิ่งว่า
เออ
สู้ว่ะเออ
นะครับโอ้โอ้โอ้
น่ะมันสู้
โอ้ ยไปดึงลงน้ำแล้ว
เออมันต้องสู้แบบนั้นได้
มันเมื่อยบอก
เออ
ดูดูครับดูดู
บ่เห็น
ดูดู
เออก็ต้องแบบนั้นแหละแบบนั้นการ ป่าน่ะ
เราจะคล้ายๆให้มันโดนเบ็ดเนาะ
เออก็ให้มันเหนื่อยกันนิดนิดนะ
เนี่ยนี่เราจะลากขึ้นมาให้ เอฟ ซี ดูโอ้
เดี๋ยวพ่อลากได้ เดี๋ยวพ่อลากได้ นี่ด้วยแหขาดได้
พ่อบอกของกูในนี้ทิ้ง
ไปเลยผมสงสัยผม
ตามทีเดียวไปเลย
ตามหน้าแข้งเปิดมันบอกไม่เข้า
มันมีปลาบึกอยู่สามตัวนะครับ นิ่ง
หมาปลาใหญ่มันบ่ได้พ่อง่ายได้ทิ้งไง
นิ่งนะ
แน่บอกว่ามัน มันพลิกตีนมาได้
โอ้โห มันหมูบเลยเฮ้ย
ดึงขึ้นมา
อย่าเฝ้าดึงได้บ่เที่ยงเอาซะก่อน
โอ้ยปลาตะเพียนโผล่ ตะเพียน
เรียนก็เอา
พอไปสักก็มุ้ยมองใส่
ว่าหันละไว้น้ำแหนะ
โอ้ย เพียนมันจะตาย
เอา
ปลาตะเพียนบ่อน มึงคอยเอาขึ้นมาเลยคอยมึงดู
ว่ามันคือ
มันหมูบเลยเลย
บ่อนแห้งแท้ทิ้ง
คอยแกมาปลาตะเพียนโผล่มันดิ
คือบ่อนแห้งแท้
เดี๋ยวผมจะลองเอาขึ้นมาดูโชว์
มันตึกมืออยู่บ่เลย
ตึกตึก
เออ
ว่าไม่แห้งดิ้นเลย
มันขานั่นคอยเลย
ให้เสียเดี๋ยวกูบ่เห็นหอด
ป้าซะก่อนก็ทิ้งมาเอาซะก่อน
เนาะเนาะอย่างท่านนั้นพ่อโอ้โหมันหามันขึ้นมาแล้วพ่อ
เออ
มึงถ่ายเลยมันนี่มึงนะ
โว้ย
ให้เสียเดี๋ยวตูมันน่ะ
ปลาบึกนะครับบึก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 
เอามาปล่อยไว้นะ
ขาดได้มึงกับ
บึกบึก
ปล่อยได้ไหมปล่อยได้ไหม
เฮ็ด ว่า
เอาเอามาถ่ายเอาเห็นหุงนี่
โอ้โห
ก็เฮ็ดภาพเลยว่าเห็น
โอ้ยแพงมันดิ
เอ๊ะโอ้ยถ่ายรูปเลย
ติดต่อขายซะก่อน
เอาเอาถ่ายรูปเลยเนาะ
จับไว้จับไว้ เอาจะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ
จะปล่อยบอก
บ่แล้วสิปล่อยเถอะ
เอาเอาเอาเพียงมาไว้แห่งไหมเอาเมื่อไว้นะ
เอาไว้หน้าไปเลย
หมดนะ
เฮ็ดเพียง
หักเอาเมื่อไหวก็โลดเฮาบ่อยากตกเลย
ย่าเขากินโอ้โห
ยังกินในหน้าเขาน่ะ
เขาสิกินนี่นี่
อยู่นี่ย่าเขากิน
เออก็จังว่าเอาเมื่อนาเขาเนี่ย
นะครับปลา
ปลาบึก
เขาติดต่อขายให้เขาร้อยให้เบิ่ง
โอ้ครับ
ยังไง โอ้โห โอ้โห เอฟ ซี
โทรศัพท์แล้วไม่พอดิ
ถือไว้พ่อจะไว้จะจะไว้
เมื่อเห็น
โทรศัพท์มัน
โอ้ห้าโล
ห้าโลได้
ไม่เหลือไม่เหลือ
เอาเอาถ่ายไม้มาก่อนเอาน้ำไว้นี่ละ
ให้เพื่อนมันมาปล่อยบ่
เออ
อืม ให้โทรบอกว่าได้พ่อ
เอาเอาอย่างมา
เอาเนี้ยมาใส่เอาเลยเนาะ
เพียงมาใส่
เราดิเอาแพงไป
มีอยู่สามตัวนะครับ
ไปแล้วไปเบิ่งบ่อนอืม อืม ถ้ามันเอากระมังอันนั้นมาใส่ บอก
เออให้แล้ว มันสิบทนั่นหนมันถือคือไง
ตายไว้อยู่บ่
สิบกว่าโลพุ่นเลยสิบโลพุ่นเลย
ห่อบ่ทิ้ง
โอ้มันก็ห่อเลยเนาะบักอะไร
ติดต่อขายบ่
ติดต่อนี่แม่ ติดต่อนี่แม่เอาขายเป็นตูนี่
เลิกแล้วนี่แต่สักโล
เอามันมีมันนักท่องเที่ยวอยู่บ่
บ่บ่
โลจักบาทเขาบ่มีคนซื้อดอก
ล่ะ
โลสองพัน
มีคนซื้อมันโควิด
เออไม่ค่อยแม่
ลองเบิ่ง ปล่อย
มันอยู่ในป่าพระกฐินเล็ก กินหญ้า ขี่ควาย มาแล้วครับมาแล้วครับไหน โอ้โห ยอด ได้อีกแล้ว
ปลาไม่แต่โตก็ดีกินนะ
กุ๊กกู
บ่อนอยู่ในนี่อยู่ไว้ เว้งอยู่
ปลาคอใหญ่นะครับ กระโห้นะครับตัวนี้ กิโล โอ้โห สุดยอด ตัวนี้เราจะไม่เอาให้ไปกินทีหลัง ปล่อยครับ ครับก็ ปิดจ็อบนะครับวันนี้ก็ได้ทั้งปลาบึกทั้งปลาช่อนโอ้โหเพียบเลยครับ นี่ครับปลา ปลาช่อนนะครับเอาแต่พอกิน อันนี้จะลาบ นะครับปลาช่อนก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ เผาดิ โอ้ ว้า ไปแหละ โอ้ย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  ก็อันน่ะ นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับทริปนี้ ว่านแหคือเก่า สวัสดีครับ